แชมเปี้ยนนักชกไทย 15 ไฟท์ไม่เคยแพ้ใคร ล่าสุดจัดไป ซิลชัย เหนือซูชิหมิง สุดยอดนักชกของจีนที่โค้ชโดยเทรนเนอร์ของแมนนี่ปาเกียว ในไฟท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเชีย วันนี้ผมอยู่กับอำนาจ รื่นเริง สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่อเพชร แต่ทำไมย้อมหัวทองครับ คุณอำนาจฮะ
อันนี้มันเป็นเอกลักษณ์ครับแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นสิ่งมงคลสำหรับผมด้วยครับ
<laughs> แปลว่าผมมาถูกทางแล้วนะฮะ
ครับ
นี่ก็ทองนะฮะ
ครับผม
ก่อนที่ไฟท์จะเริ่มขึ้นคุณดังมาก อันนี้ผมต้องขอโทษขออนุญาตคุย เพราะว่าคำถามที่ดังที่สุด
ครับ
จาก ติดคุก
ครับ
เป็นแชมป์โลก
ครับผม
เล่าให้ฟังตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
มันก็เหมือนกับแบบเราได้ตั้งต้นชีวิตใหม่ที่ดีหลังจากออกมาแล้วครับก็ ข้างในเรือนจำก็ให้สิ่งที่ดีออกมาด้วย
คุณได้อะไรจากตรงนั้น
จากต่อยมวยสากลสมัครเล่น
ต่อยในคุก
ครับผมก้าวออกมาจากในเรือนจำก็คือว่าติดทีมชาติ
ครับ
ครับผมหลังนั้นก็ เลิกจากทีมชาติก็มาได้แชมป์โลก
ตอนนั้นติดเพราะอะไร
ตอนนั้นก็คดีวิ่งราวครับผมตอนนั้นก็
เด็ก
อยู่บ้านก็ เด็กไม่ถึงกับเด็กมากครับก็ประมาณ20กว่าครับก็ถือว่า ดื้อพอสมควรเหมือนกันครับแล้วก็อีกอย่างเหมือนกับแบบเราได้ drop ตัวเองด้วย ได้หยุดตัวเองในทางที่ไม่ดีครับทำ
รู้แล้วว่ามันสังคมมันลงโทษ
ครับผมใช่ครับ
รู้ว่าบางครั้งความคึกคะนอง มันนำมาสู่อีกโลกหนึ่งเลยนะเข้าไปนี่ไป
ครับผมใช่ ค่อนข้างที่กลัวเหมือนกัน ครับแต่ก็มันก็ผ่านตรงนั้นมาได้ครับ
ผมชื่นชมมาก
ครับ
คนที่มีพื้นฐานที่ดีแล้วไปได้ดีอันนี้น่าชื่นชมแต่คนที่เคยลำบากเคยผิดพลาด เริ่มต้นใหม่
ครับ
จนมาถึงจุดนี้
ครับผม
ผมไม่รู้ใครคิดยังไง
ครับ
แต่ผมชื่นชมคุณมากผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอจับมือคุณจริงๆทีเด็ดยังมีอีกเพียบครับแม้จะแพ้ไฟนี้นะฮะแต่แฟนมวยจีนก็แซวอำนาจว่ายูชนะทุกอย่างแต่แฟนของนักชกจีนเราที่เป็นทั้งนางแบบและก็ผู้ประกาศข่าวนั้นสวยกว่าแฟนนักชกไทยอ้าวเล่นแบบนี้มันชกใต้เข็มขัดชัดๆเขาบอกคุณชนะเขาแต่คุณชนะเขาไม่ได้อย่างหนึ่งภรรยาอำนาจว่าไงสิ่งที่ผมสงสัยมานานแล้ววันนี้ได้เจอคุณก็ดีแล้ว มาป๊อกก็เป็น อันนั้นจงใจไหมวันอาทิตย์นี้บ่ายโมงแชมป์จัดไปทางช่อง 3 Family ช่อง 13 หรือ 23
แชมป์จัดไป